วันนี้จะเป็นการเช็คว่า เบอร์ไหนจะเข้าวินครับ เราก็ มาฟังกันดูครับ <coughs> เพราะว่าได้ทราบข่าวว่าที่อ่างทองก็เหมือนกัน เงินก็เริ่มแจกแล้ว ครับเหมือนกับที่สิงห์ เงินก็เริ่มแจกแล้ว แล้วก็ ต้องบอกท่านผู้ฟัง ที่เคารพ ต้องบอกท่านผู้ฟังที่เคารพ เรียกว่า ช่วงนี้ กระแสเปลี่ยนไปมากครับเพราะว่า พรรคกล้าธรรม ของล้อของร้อยเอก ธรรม พุ่งขึ้นมาอย่าง น่ากลัวครับน่ากลัว แต่ <coughs> ขณะนี้ก็ยังเรียกว่า <coughs> สีแดงยังนำอยู่ ครับ <coughs> จากการสำรวจ ครั้งสุดท้ายนี้ก็ เป็นไปได้ว่า เสื้อแดงจะ แย่งตำแหน่ง คนใหม่ของ คนใหม่ ชื่อเสียง ดีแล้วก็คงจะได้รับการเลือกตั้ง นะครับ เพราะว่า พรรคกล้าธรรม ก็จะทุ่มยังไงก็ไปบอก แบบว่าเขาไม่มี <coughs> ที่จังหวัดสิงห์ นะครับ ถึงจะพุ่งมายังไงก็ไม่มี แต่ว่าพรรคเสื้อแดงนั้นเขามีฐานเสียงอยู่ พรรคน้ำเงินเขาก็มีฐานเสียงอยู่ ก็จะเรียกก็เรียกว่า เรียกว่า น้ำเงิน ประมาท ก็ ตกไม่ได้ไม่ได้นะครับเพราะว่า น้ำเงินนั้น ถึงแม้ว่า จะเป็นแชมป์เก่า ของสนามเมืองสิงห์บุรีแต่ว่า คนใหม่นี่ ก็มาแรง แล้วก็อย่างหนึ่ง ผลงานคนเก่านั้นก็ไม่มีให้เห็นนะครับตรงนี้ เรียกว่าไม่มีไม่มีผลงานในการที่จับต้องได้ครับก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้ อีกสองวัน ก็จะเป็นการเลือกตั้ง นะครับ ก็มาดูซิว่า พรรคเพื่อไทย จะยืนระยะได้ ได้หรือไม่ ในช่วงนี้นะครับ เสื้อแดงจะยืนระยะได้ได้หรือไม่ ถ้าผมจะบอกให้ก็ว่า ในตัวจังหวัดนั้น ก็จะแบ่งสามก๊ก มีทั้งน้ำเงิน ของร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็ พรรคประชาชน ครับ มันออกพรรคประชาธิปัตย์ ครับ ก็เพราะว่าในตัวเมืองนี้คนปากใต้มาอยู่เยอะและคนปากใต้นี่ก็ อย่าลืมนะครับ ก็ยังเกาะกันแน่น เพราะว่า พรรคประชาธิปัตย์ก็จะแบ่งคะแนนเสียงมาจาก เบอร์ห้า แล้วก็ พรรค ประชาชนก็จะแบ่งเสียงมาจากเบอร์ห้าเหมือนกัน แล้วก็พรรคและเบอร์หนึ่งก็เสียงมานี่นี่คือการโดนโดนแบ่งเสียงซะเยอะนะครับ แต่รอบนอกนี่รอบนอกไม่ว่ารอบ รอบนอกของ สิงห์บุรีสิงห์บุรีนั้น จะเป็น เสื้อแดงเสื้อแดงที่ครับแสดงจะจะนำทีม กัน พาเหรดกันเข้ามานะครับแล้วก็ อย่างกับ บางระจันค่ายบางระจันนี่กับพวกพวกแสดงเยอะครับ ก็อย่าอย่าลืมเพราะว่า เราต้องดูว่าฐานเสียงมีไม่มีหรือไม่มี ฐานเสียงฐานเสียงของคนแสดงนั้นมีแน่นอนครับ ไม่ว่าบางระจันค่ายบางระจัน ท่าช้างนะครับ แม้แต่พรหมบุรีก็มีอย่างปะปลายเรียกว่า สู้กับ กระกระแสเงินได้ ถึงพริกถึงขิงครับเพราะว่ากระแสเงินนั้น มา แล้วโดนโดน โดนหัวคะแนนอม นะครับ เพราะว่า อย่างครับยิงมาห้าร้อยเนี่ย ผู้ลงคะแนนเสียงไปสองร้อยตัว พวก ใน พวกหัวคะแนนก็กินสามร้อย ให้ ผู้ลงคะแนนสองร้อยครับคือตรงนี้โดน แบ่งไปเยอะครับ โดนแบ่งไปเยอะก็เรียกว่า พรรค ภูมิใจไทยนั้น ถึงจะยิงกระสุนมามากเท่าไหร่นะ ก็มันไม่ถึงมือชาวบ้านชาวบ้านอย่างเต็มไม่เต็มหน่วย เรียกว่า ถึง ถึงถึงถึงมือก็ ไม่แน่ บางคนก็อาจจะไม่ทิ้งให้ก็ได้ เพราะว่าผลงานของ ภูมิใจไทยนั้น ก็ได้ไปจากกันอยู่แล้วนะครับเพราะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสวที่กำลัง กำลังขึ้นศาล ก็จะต้อง ติดคุกกันบ้างอะไรคุกพวกช่วงช่วงนี้แล้วก็ ส่วนร้อยเอกธรรมนัสนั่นก็ กำลังอัดฉีดมาดีครับเพราะว่าขนาดฉีดมาสู้อย่างถึงที่ถึงขิง ครับแต่ว่ายังไงยังไงก็ จะไล่ พรรคแดงได้หรือเปล่าครับ เพราะว่ากระแสเสื้อแดงแรงมากๆครับช่วงนี้ ไม่ว่าที่ไหนที่ไหนก็ เสื้อแดงยศชนัน เสื้อแดงยศชนัน เบอร์เก้าครับตรงนี้ก็เรียกว่า พูดกันหนาหนาปาก แล้วก็ สอบถามดูคำไม่ว่าจะเป็น ทุกอำเภอทุกจังหวัด คะแนน ของคุณยศชนันนั้นไม่ตก ครับก็อย่าลืมนะครับ เอาอีกสองวันวันที่แปดแล้วไปเตรียมตัวกันไปเลือกตั้ง ชอบคนไหน ชอบคนไหนก็กาคนนั้น ก็ได้เงินมั่งไม่ได้เงินมั่งก็ไม่รู้ใครได้หรือเปล่าก็ ไม่รู้นะครับ ช่วงนี้นะครับแต่ผมพูดออกมานี่ไม่มีใครรับจ้างไม่ได้รับจ้างใครมาพูด แล้วก็ไม่ได้เงินอะไรจากใคร ฉะนั้นถึงบอกได้ว่า เราพูดตามกระแสเสียงที่เราสำรวจมา แล้วก็ แล้วก็ เราก็คำนวณคำนวณดูแล้วนี่ ก็ แสดงครับ คุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ ศาสตราจารย์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ ได้แน่ครับ ครับสวัสดีครับ จากผม สยามเสรีนิว